ฝนซาตึมตึมว่าโตนนั่งซึมอยู่ใต้กกขาม บ่กินข้าวตั้งแต่มื้อวาน นั่งร้าวรานบ่เว้านำไผ
ขอโทษเด้อหมู่ ที่เฮาอ่อนแอเกินไป น้ำตาของลูกผู้ชายมันกลั้นบ่ได้เฮาต้านบ่อยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมต่อครับ
ผมเมฆครับผม
เราสองคนต่อเมฆซุปตาเหล่าขาวครับ
ครับจากทีมงานมดซ่ามิวสิกครับผม
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ซิงเกิลแรก
ครับ
ครับนำมาฝากกัน
ชื่อว่าลืมเขาสาหมู่
ครับติดตามชมติดตามเชียร์ได้ที่ YouTube นะครับ
ครับ
ก็ฝากไปถึงพี่ๆดีเจด้วย
ครับ
ที่ยังไม่มีเพลงของพวกเรานะครับ ที่จะเอาไปเปิดนะ ก็ฝากลิงก์ไว้ฝากเบอร์โทรไว้ติดต่อที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับ ครับหรือว่าอยากติดตามพวกเขาในแฟนเพจนะครับกับพิมพ์คำว่าต่อเมฆนะครับ
ผู้บ่าวโลโซ
ผู้บ่าวโลโซครับผม
ครับผมจังไรก็ฝากติดตามน้ำในเด้อครับเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ